ท่านมณฑลไกรวัฒนุสรณ์ ด้วยสมาคม ฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ร่วมกับมูลนิธิ Miracle of Life จะนำทีมฟุตบอลเยาวชนทีมชาติไทย อายุ 15 ปี ไปทำการแข่งขันณประเทศเกาหลีใต้ ในวันที่ 23 ถึงวันที่ 29 สิงหาคม 2557 ขอขอบพระคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร ท่านมณฑลไกรวัฒนุสรณ์
ผมรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธาน <coughs> ในการเปิดแข่งขันอุ่นเครื่อง นัดพิเศษ ระหว่างทีมเยาวชนชาติไทย อายุ 15 ปี กับโรงเรียนพันท้ายนรสิงห์วิทยาขอให้การแข่งขัน ไปด้วยดีเรียบร้อยและสมตามวัตถุประสงค์ทุกประการและสนุกสนานผมขอเปิดการแข่งขันณ บัดนี้ขอบคุณครับ
ชาย พิชภาสโต๊ะสิงห์ ผู้เล่นหมายเลข12เด็กชายอลงกฎ ชัย เด็กชายกิตสวัฒน์คงคต ผู้เล่นหมายเลข18เด็กชายเปรม โค้ชประตูโรงเรียนพันท้ายนรสิงห์วิทยานะครับ1สุภ
เขตสหกรณ์นะครับ ฝึกสอนก็ตลอดลูกนี้ไปนั่งดู ยังไม่คนเดิมของสมุทรสาครนะครับ ไปแล้วครับเกี่ยวไปแล้วกระชากสวยเปิดมากลางไม่ดีแล้วโอ้โหโดนตัดประตู แม่ ไม่ได้โดนอะไรครับ เดี๋ยวเราดูเริ่มเลยครับครึ่งแรกเสมอกัน0-0เริ่มเลยครับลูกนี้ไปทางด้านขวา ไปแล้วครับลูกจังหวะโอ้โห เดินเรือเข้ามาประตูโอ้ เสียไปครับลูกนี้ ประตูพลิกตัว โอ้โหนะครับ คิดเรียกโอ้ แม่ เอาละครับไปแล้วครับไปแล้ว เพื่อนดีเลย เพื่อนดีเลย เล่นบอล เล่นบอลครับเล่นบอลโอ้ยเดี๋ยวไปด้านขวามือไปแล้วครับโรงเรียนทีมชาติ โอ้ลูกนี้ไปแล้วโอ้โห โอ้ลูกนี้โอ้โห ลูกนี้ โอ้ ลูกนี้ไปแล้วครับเลี้ยงบางยังไม่ส่งมาให้กับหมายเลข9ไปแล้วครับหมายเลข9ไปแล้วครับท่านผู้ชมไปแล้วครับเขียวลูกนี้โอ๊ยไอ้จับไอ้โอ๊ยโอ้โห เกือบโอ้โหยิงได้ โอ้ลูกบอลไปแล้วลูกนี้ไปโอ้โห ลูกนี้มาเคลียร์มาได้ โอ้ของคุณด้วนกองสัตว์ เดี๋ยวชิดไปสวยลูกนี้กงโอ้โหโอ้โห โอ้โหไปแล้วไปแล้วครับหมายเลข9หมายเลข9ไปแล้วลูกนี้จังหวะยิงโอ้โห โอ้โห โอ้โหโค้ชใส่หน้าเลย ผมภาพไป ดู เดี๋ยวจะไปครับไปท้ายลูกนี้ กลางอ่างทองไทยก็เกือบโอ้โหส่งดูครับ ส่งไปกลาง14ทำซิ่งกลับมา17 17ส่งมาให้กับเจ้าด้านไปครับหมายเลข8จะไปโอ้โหยังได้ส่งไปกันครับลูกนี้2 ลูก 1เลยไม่เจ็บไปแล้วครับไปเจ็บยิงเลยประตูประตูไปเลยโอ้โห โอ้โห ลูกนี้ อนาคตไปเตะได้ขอโทษขอโทษครับ ขอโทษนะฮะมายืนกองเคารพกันหน่อยแล้วเคารพประธานหน่อยประธานก็ดู น้อง